หน่วยอุดรธานีเมืองน่าอยู่ กิจกรรมเสริมประสบการณ์ สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้กลับมาพบกับคุณครูเจนนี่นะคะ ในวันอังคาร วันนี้เรายังเรียนในหน่วยอุดรธานีเมืองน่าอยู่นะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูเจนนี่จะพาเด็กๆไปรู้จักสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอุดรธานีอ่ะจะมีที่ไหนบ้างเราไปชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ
ท่องทะเลเที่ยวภูเขาไปกับเรา Travel Thailand สวัสดีครับ พบกับ Travel Thailand กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอสถานที่ท่องเที่ยวที่ไหนนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีครับ วันนี้ผมมีข้อมูลสิบที่เที่ยวอุดรธานี รวมที่เที่ยวว้าวๆคนรักธรรมชาติ เดิมพื้นที่จังหวัดอุดรธานีนะครับ ในปัจจุบันคือบ้านเดือหมากแข้ง ซึ่งมีมานานร่วมสมัยกับเมืองเวียงจันทร์ อาณาจักรล้านช้าง จังหวัดอุดรธานีนั่นเอง เรียกได้ว่าเป็นหัวเมืองใหญ่และยังเป็นศูนย์กลางการติดต่อของภาคอีสาน อาจเรียกได้ว่าเป็นเมืองหลวงของภาคอีสานเลยก็ว่าได้ จังหวัดอุดรธานีนั้นมีชื่อเสียงมากครับในเรื่องประวัติศาสตร์ ด้วยเป็นเมืองดั้งเดิมตั้งแต่โบราณ อีกทั้งยังมีสถานที่สำคัญเป็นมรดกโลก วันนี้เราจะพาไปท่องเที่ยวครับกับสิบที่เที่ยวของอุดรธานี เมืองต้องห้ามพลาด วัดสันติวนาราม ตั้งอยู่ที่หมู่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี อยู่ใกล้กับแหล่งมรดกโลกชุมชนบ้านเชียงนะครับ ภายในวัดกว้างขวางสะอาดสงบร่มรื่นสวยงาม จุดเด่นของที่นี่นั้นก็คืออุโบสถกลางน้ำขนาดใหญ่ที่สร้างขึ้นเป็นรูปดอกบัวสีขาว มีเส้นผ่าศูนย์กลางถึง สิบเก้า เมตร สูง สิบเก้า เมตร ประกอบด้วยดอกบัว ยี่สิบสี่ กลีบ และมีพญานาคสองตัวอยู่ด้านหน้า มีองค์พระประธานสีขาวและภาพจิตรกรรมฝาผนังด้านใน ตัวโบสถ์ตั้งอยู่กลางบึงน้ำ ขอบอกเลยว่าสวยงามมากครับ หากใครอยากหาสถานที่สงบใจแล้วก็ที่นี่ก็ดีมากๆนะครับ ทะเลบัวแดง ตั้งอยู่ที่ตำบลเชียงแหว อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี อยู่ในบึงน้ำจืด บึงหนองหาน แหล่งธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวชื่อดังประจำจังหวัดอุดรธานี ที่ใครได้ไปเที่ยวอุดรธานีแล้วไม่ได้ไปก็จะอาจจะเรียกว่าได้ว่าไปไม่ถึง เพราะที่นั่นเป็นแหล่งน้ำที่กว้างมากและเต็มไปด้วยดอกบัวมากมายสุดสายตา จะออกดอกปริมาณมากที่สุดนะครับ ช่วงธันวาถึงกุมภา และดอกบัวจะบานในช่วงเช้าจนถึงเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา ใครไปสายถ่ายรูปนั่งเรือชิวๆแล้วก็ไม่ควรพลาดนะครับ บ้านห้วยสำราญ ตั้งอยู่ที่หนึ่ง หนึ่งเก้าทับหนึ่งหมู่เก้าบ้านห้วยสำราญตำบลโคกสะอาดอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี เป็นหมู่บ้านที่มีพื้นที่หกร้อยยี่สิบห้าไร่ใหญ่ที่สุดในภาคอีสานหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรแห่งใหม่ของจังหวัดอุดรธานี ที่ขอบอกเลยว่าถ้าไปเที่ยวอุดรธานีแล้วเราก็ไม่ไปไม่ได้แล้วเพราะที่นั่นชาวบ้านได้ทำอาชีพหลักก็คือปลูกไม้ดอกไม้ประดับ จึงทำให้หมู่บ้านนั้น colorful ไปด้วยดอกไม้แบบเยอะมากๆทั้งมะลิร้อยมาลัยเบญจมาศดาวเรืองดอกพุด และอีกมากมายเกินจะนับถ้าใครชอบดอกไม้แล้วก็บอกเลยว่าไม่ควรพลาด วัดโพธิสมพรตั้งอยู่ที่ตำบลบ้านเลื่อมอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีวัดโพธิสมพรเริ่มสร้างเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ในสมัยรัตนโกสินทร์ หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวและยังเป็นสถานที่สำคัญของจังหวัดอุดรธานี เพราะวัดแห่งนี้นั้นได้รับการโปรดเกล้าพระราชทานบรมราชานุญาตให้เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญ จุดเด่นของที่นี่คือพระบรมธาตุธรรมเจดีย์พระบรมธาตุธรรมเจดีย์ และด้านในยังประดิษฐานพระพุทธรัศมีและพระพุทธรูปศิลาแลงใครที่มาเที่ยวอุดรธานีอย่าลืมแวะสักการะกันได้นะครับ วัดป่าภูก้อนตั้งอยู่ที่ เก้าสิบเก้า หมู่ที่ หก ตำบลบ้านก้อง อำเภอนายูง จังหวัดอุดรธานี ตั้งอยู่ในเขตป่าสงวนแห่งชาติ ป่านายูง และป่าน้ำโสม เกิดจากผู้คนที่อยากจะรักษาความสมบูรณ์ของป่าไม้ ต้นน้ำลำธาร สัตว์ป่า โดยการสร้างสถานที่สำคัญของทางศาสนา เพื่อให้เป็นแหล่งปฏิบัติธรรมและเป็นแหล่งท่องเที่ยวไปด้วย ถูกสร้างขึ้นมาในรูปแบบของสถาปัตยกรรมไทยประยุกต์สมัยรัตนโกสินทร์ ขอบอกเลยว่าใครไปเที่ยวอุดรธานีก็ต้องห้ามพลาดนะครับ เพราะที่นี่นั้นสวยงามและอลังการมาก ทั้งสถาปัตยกรรมและวิวรอบด้าน ขอบอกเลยว่าห้ามพลาดกันเลยทีเดียว คำชะโนด ตั้งอยู่ที่ หกสิบสี่ หมู่ สิบเอ็ด ตำบลบ้านม่วง อำเภอบ้านดุง จังหวัด อุดรธานีนะครับ คำชะโนดตั้งอยู่ในพื้นที่ สาม ตำบล คือตำบลวังทอง ตำบลบ้านม่วง และตำบลบ้านจันทร์ เชื่อว่าเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ ดินแดนลี้ลับของพญานาค มีชื่อเรียกกันว่าวังนาคินนะครับ ชื่อว่าเป็นที่สิงสถิตของพญานาค ปู่ศรีสุโธ ย่าศรีปทุมมา และสิ่งลี้ลับต่างๆ มีลักษณะเป็นเกาะลอยน้ำที่เต็มไปด้วยต้นชะโนด ใครที่ชอบสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ลองแวะไปสักการะหรือขอพรดูกันได้ เขาว่ากันว่าที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยนะครับ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติบ้านเชียง ตั้งอยู่ที่หมู่ที่ สิบสาม ถนนสุทธิพงษ์ ตำบลบ้านเชียง อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ก่อตั้งขึ้นหลังการเสด็จประพาสเยี่ยมชมหลุมขุดค้นทางโบราณคดีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่ เก้า เพื่ออนุรักษ์แหล่งโบราณคดีบ้านเชียงที่กำลังประสบปัญหาการลักลอบค้าโบราณวัตถุในขณะนั้น ที่นี่นั้นนะครับ นับเป็นหนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวมรดกโลก หากใครอยากเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์เกี่ยวกับวัตถุโบราณแล้วก็ไม่ควรพลาด เขื่อนห้วยหลวง ตั้งอยู่ที่ตำบลโคกสะอาด อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เป็นอ่างเก็บน้ำขนาดใหญ่เพื่อการเกษตร การประมง และการจ่ายน้ำผลิตประปา ภายในอ่างเก็บน้ำมีพระตำหนักที่ประทับของสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หนึ่งในสถานที่ท่องเที่ยวอันเงียบสงบและชิลมากๆ สำหรับใครที่อยากพักผ่อนนอนเล่นบนแพในบรรยากาศของ ฟ้าและน้ำกว้างๆก็ไม่ควรพลาด เขาบอกเลยว่าที่นี่นั้นเป็นหนึ่งสถานที่ที่ควรมาพักผ่อนสุดๆ สวนสาธารณะหนองประจักษ์ศิลปาคม ตั้งอยู่ที่ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดร หรือเรียกกันสั้นๆว่าหนองประจักษ์ หากไม่พูดถึงสถานนี้ก็คงไม่ได้ครับ ที่นี่นั้นเป็นเหมือนไอคอนหรือแลนด์มาร์คของอุดรธานีไปแล้ว ด้วยเป็ดเหลืองยักษ์สูงประมาณ แปด เมตร ลอยอยู่กลางน้ำ ภายในสวนสาธารณะซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งสันติภาพ และความสามัคคีคล้ายกับเป็ดสันติภาพของประเทศฮ่องกง ฝีมือศิลปินชาวเนเธอร์แลนด์หนึ่งในสถานที่พักผ่อนหย่อนใจของชาวอุดรธานี ใครอยากไปสัมผัสวิถีชีวิตชิลๆ ลองไปนั่งเล่นเพลินๆที่นี่ดูกันได้ครับ ศูนย์วัฒนธรรมไทยจีน ตั้งอยู่ที่ แปดแปดแปด ถนนศาลเจ้าเนรมิต ตำบลหมากแข้ง อำเภอเมือง จังหวัดอุดรธานี เป็นสถานที่ตกแต่งโดยจำลองบรรยากาศแบบจีน เหมือนยกเมืองจีนมาไว้ใจกลางอุดรธานี โดยสร้างขึ้นเพื่อเชิดชูองค์เจ้าปู่เจ้าย่าที่เป็นที่เคารพและศรัทธาของชาวอุดรธานี มีสถานที่สำคัญก็คือศาลเจ้าปู่ย่านั่นเอง ใครมาท่องเที่ยวที่นี่แล้วก็ลองแวะมาชมความสวยงามของที่นี่ในสไตล์จีนๆได้ เพราะที่นี่นั้นเป็นแหล่งอนุรักษ์ศิลปะประเพณีและวัฒนธรรมของชาวจีนที่อพยพมาอีกด้วย ยังไงแล้วก็คือมีข้อมูลข้อติชมคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ สถานที่ท่องเที่ยวที่คุณครูเจนนี่นำมาให้เด็กๆดู เด็กๆรู้จักที่ไหนกันบ้างคะ อ่า สถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอุดรธานี นอกจากที่คุณครูนำมาให้ดู นอกจากนี้ก็ยังมีอีกมากมายหลายแห่งเลยนะคะ ที่สวยงามในจังหวัดอุดรธานีของเรา ถ้าเด็กๆดูแล้วเด็กๆอยากไปเที่ยว เด็กๆก็สามารถชวนผู้ปกครองไปเที่ยวได้เลยนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้คุณครูเจนนี่ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ กิจกรรมที่หนึ่ง ใบกิจกรรมที่หนึ่ง สีเทียน ให้เด็กๆวาดภาพและระบายสีสถานที่ท่องเที่ยวในจังหวัดอุดรธานีที่เด็กๆรู้จัก ตัวอย่างภาพที่สมบูรณ์นะคะ คุณครูวาดทะเลบัวแดงค่ะ กิจกรรมที่สอง ใบกิจกรรมที่สอง ใบกิจกรรมที่ สองจุดหนึ่ง กรรไกร กาว และสีเทียนค่ะ ให้เด็กๆนะคะ ตัดกระดาษที่อยู่ในใบกิจกรรมที่ สองจุดหนึ่ง จากนั้นนะคะ เด็กๆพับดอกบัวตามใบกิจกรรมที่ สองจุดหนึ่ง เลย หรือเด็กๆพับตามคุณครูเป็นเลยนะคะ จากนั้นเมื่อเด็กๆพับเสร็จเรียบร้อยนะคะ ให้เด็กๆนำดอกบัวมาติดลงในใบกิจกรรมที่สอง และวาดภาพตกแต่งระบายสีให้สวยงาม กิจกรรมที่สาม ใบกิจกรรมที่สาม ใบกิจกรรมที่ สามจุดหนึ่ง กรรไกร กาว สีเทียน ให้เด็กๆตัดพยัญชนะที่หายไป จากใบกิจกรรม แล้วนำมาแปะลงในใบกิจกรรมนะคะ พร้อมต่อเติมให้สวยงาม กิจกรรมที่สี่ ใบกิจกรรมที่สี่ ใบกิจกรรมที่ สี่จุดหนึ่ง กรรไกร กาว และสีเทียน ให้เด็กๆฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆ จากนั้นนะคะ นำมาติดลงบนรูปเป็ด พร้อมตกแต่งระบายสีให้สวยงามนะคะ กิจกรรมที่ห้า ใบกิจกรรมที่ห้า สีเทียน ให้เด็กๆระบายสีรูปไหบ้านเชียง ให้สวยงาม ตัวอย่างภาพที่สมบูรณ์นะคะ